เราไปต่อกันที่เรื่องราวของเศรษฐกิจในอังกฤษหลังจากหนึ่งเดือนของมาตรการ Brexit ที่ออกมาเนี่ยนะคะทำให้หลายฝ่ายจับตาค่ะว่าทิศทางของเศรษฐกิจอังกฤษจะเป็นอย่างไร แต่ก็เห็นได้ชัดแล้วค่ะ ของที่ประชุมธนาคารกลางของอังกฤษที่ผ่านไปเมื่อวานนี้ มีมติเป็นเอกฉันท์เลยนะคะว่ามีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายครั้งประวัติการณ์ค่ะ นายมาร์ค คาร์นีผู้ว่าการธนาคารกลางของสหราชอาณาจักรหรือ บี โอ อี ได้แถลงผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือ เอ็ม พี ซี เมื่อวันพฤหัสบดีว่าที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ยังผลให้อัตราดอกเบี้ยนโยบายของอังกฤษในตอนนี้ลดลงมาอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นการ ปรับตัวที่ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ด้วยค่ะ
You said in your question, I'm not a fan of negative interest rates. Um, we see the negative consequences.
ผู้ว่าการธนาคารกลางของสหราชอาณาจักรออกมาแถลงด้วยว่าในโอกาสเดียวกันนี้ทางคณะกรรมการนโยบายการเงินก็มีมติให้ บี โอ อี เดินหน้าซื้อคืนพันธบัตรเพื่ออัดฉีดเม็ดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจอีกครั้งเพิ่มเพดานการซื้อคืนพันธบัตรขึ้นเป็น หกหมื่น ล้านปอนด์ นอกจากนี้ เอ็ม พี ซี มีมติให้ดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการซื้อหนี้จากบริษัทธุรกิจและอุดหนุนการปล่อยสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์เพิ่มเติมรวมเป็น ยอดเงินประมาณหนึ่งแสน
Supply factors means that cumulative G D P growth is expected to be two point five percent lower.
เจ็ดหมื่นล้านปอนด์หรือ สอง แสนล้านยูโรเ พื่อป้องกันภาวะเศรษฐกิจถดถอยซึ่งเป็นผลมาจากผลกระทบจากการถอนตัวออกจากสหภาพยุโรปในอีกสองปีข้างหน้า นายคาร์นีกล่าวว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนโยบายการเงินของ บี โอ อี จะช่วยลดผลกระทบจาก Brexit ได้ระดับหนึ่ง โดยมีการเปิดเผยว่าเศรษฐกิจของอังกฤษจะขยายตัวได้ที่ระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจาก สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันจะเป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในอีกสองปีข้างหน้าค่ะ